พวยศักดิ์น่ะเป็นคนที่ไม่พูดคำหยาบไม่เคยด่าใครไม่เคยว่าใคร แล้วทำไมมีแต่คนมาด่ามาว่าพวยศักดิ์ของเธอสีแบบนี้
พวยศักดิ์นะขอเข้าบ้านก่อนนะเถิกสีช่วงเนี้ยเครียดเครียดมีแต่คนมาว่ามาด่าพวยศักดิ์ไม่เว้นในแต่ละวันเลย
จ้าพวยศักดิ์เข้าไปพักผ่อนในบ้านให้สบายใจเธอไม่ต้องไปคิดมากหรอกนะกับคำพูดของไอ้หัวโล้นมันนะ ดูสิ FC วันนี้ลุงกลับมาที่บ้านกกอกนะลุงก็ไม่ทำอะไรเลยพอกลับมาถึงบ้านนะก็เข้าบ้านปิดประตูบ้านเงียบเลยสงสัยว่าลุงจะเครียดมากอะ ลุงก็ไม่เคยพูดคำหยาบนะไม่เคยไปด่าใครไม่เคยไปว่าใครแล้วทำไมล่ะมีแต่คนมาด่ามาว่าลุงแบบนี้ ลุงอะนะไม่เคยพูดถึงพระอาจารย์ในเรื่องเสียหายๆเลยแถมลุงอะยังนับถือพระอาจารย์มากๆด้วยมีด้วยเหรอที่ลุงอะจะออกมาด่ามาว่าพระอาจารย์นะ ป้าเนี่ยนะเครียดแทนลุงเลยอะดูสิเครียดจนผมเนี่ยจะร่วงหมดหัวอยู่แล้ว
ลุงก็คิดมาตั้งนานแล้วว่าวันนี้มันจะต้องมาถึงวันที่ลุงเนี่ยจะต้องแตกหักกับพระส้นตรีนตัวนี้ ไอ้พระส้นตรีนเอ้ยถ้าคิดว่ายังเป็นพระอยู่นะหยุดออกมาด่าลุงสักทีเถอะ แกอยู่วัดน่ะก็ปฏิบัติธรรมไป สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นให้จิตใจสงบบ้างนะจะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านด่าคนนู้นคนนี้อีก ถ้าเป็นไปได้อะก็อย่าเล่นเลยโซเชียลอะอย่ามาทำเลย YouTube ปิดช่องได้ก็ปิดไปเลยนะไอ้หัวโล้น ก็เห็นมีหลายช่องเหลือเกินเดี๋ยวก็กระโดดไปช่องนู้นทีช่องนี้ทีไปโผล่ช่องนู้นช่องนี้ทำเป็นผีไม่มีหลุมเลยนะมึง แล้วไอ้โทรศัพท์ที่แกใช้เล่นโซเชียลอ่ะมีกี่เครื่องล่ะอย่าไปใช้มันเลยแกโยนทิ้งน้ำไปเถอะทิ้งลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่แกบอกว่ามีพญานาคโผล่ขึ้นมา แกจะได้เลิกยุ่งกับเรื่องของทางโลกสักทีเข้าใจไหมไอ้หัวโล้น ก่อนที่จะทำอะไรอะนะก็ลองลูบหัวตัวเองก่อนว่ามีผมไหมมีคิ้วหรือเปล่าแต่ถ้ายังปลงไม่ได้อะนะก็สึกออกมาทำช่อง YouTube ให้เต็มตัวไปเลย แกจะได้นั่งไลฟ์สดให้สบายใจไปเลยทั้งวันทั้งคืนแบบเนี้ยไม่มีใครว่าแกหรอก ซึ่งมันทำให้เห็นถึงสันดานอันชั่วช้า ไม่สมควรเลยที่จะบวชเป็นพระด้วยซ้ำและก็ไม่สมควรเลยที่จะเป็นพระอีกต่อไป ก็ควรที่จะสึกออกมาได้แล้วอายพระเหลืองบ้างนะพระเหลืองที่เอามาห่มมา แบบเนี้ยถ้าแกตายไปอะแกก็จะกลายไปเป็นเปรตเดินอยู่รอบๆบริเวณวัด การที่จะเป็นเปรตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับลุงเนี่ยได้ศึกษามาอย่างดีแล้ว เปรตนั่นนะมือจะใหญ่เท้าจะใหญ่ตัวสูงสูงปากเล็กๆส่งเสียงร้องวิดวาดวิดวาดอยู่ตามวัดหรือว่าอยู่ตามที่ผีตัวอื่นน่ะมันไม่อยู่กัน มันก็ไม่ง่ายเลยนะที่จะได้เห็นเปรตเนี่ยต้องคนที่มีบุญจริงๆถึงจะมีโอกาสได้เห็น เพราะเปรตพวกเนี้ยมันชอบออกมาขอส่วนบุญตามวัดตามวา ถ้าพูดถึงเรื่องเปรตแล้วเนี่ยมันจะไปกระทบกระเทือนถึงใครหรือเปล่าเนาะ
การที่ด่าพระ การที่ลบหลู่พระเป็นกรรมที่ทำได้ง่ายๆ แต่มีวิบากกรรมที่ร้ายแรงเกินจะรับไหว ถึงแม้จะกราบขอขมาแล้วก็ตาม แต่กรรมนั้นก็ยังจะคงอยู่ติดตัวตลอดไป
พูดมาได้ว่าไอ้จำเลยเนี่ยไม่เคยพูดคำหยาบไม่เคยด่าใครไม่เคยว่าใคร เป็นยังไงล่ะพอลับหลังปุ๊บปิดประตูบ้านไลฟ์สดด่าพระทันที มาพูดถึงเรื่องเปรตทะโถ มึงเดินผ่านกระจกทุกวันเนี่ยมึงมองไม่เห็นจริงๆเหรอวะ และไอ้มือใหญ่ๆที่มึงปั้นข้าวเหนียวยัดใส่ปากทุกวันทุกวันน่ะมึงไม่เห็นจริงๆใช่ไหม มึงนี่มันเป็นเปรตสปีชีส์ไหนวะถึงได้ออกมาไลฟ์สดด่าตัวเองได้ทุกวี่ทุกวันแบบนี้ ด่ายังไงให้เข้าตัวเอง คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับขอบคุณครับ